สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน เดินกลับบ้านเพื่อนๆเอ้ย อากาศเดี๋ยวก็แดดเข้าแดดออกพุบๆโผล่ทั้งวัน มอไซค์อะ ซิ่งอยู่นู่น เห็นไหม ข้ามมาอีกฝั่งถนนหนึ่งจ้ะ ออกมาซื้อของ ลมเริ่มแรงละ จอยออกมาซื้อของจ้ะ เอาเสื้อที่ว่าจอยใส่ไม่ได้เอามาคืนที่ร้านขายของมือสองด้วยเพื่อนๆ เพราะว่า ใส่ไม่ได้เอามาคืนเขาเนาะ แล้วก็เปลี่ยนเอาตัวใหม่อย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่ได้ให้ทำอย่างนั้นหรอก แต่จอยเคยทำงานกับคนนี้ไง เขาก็เลย ไอ้นี่ได้สิทธิพิเศษหน่อย สิทธิพิเศษถึงบอก รถก็ ไม่ค่อยเยอะหรอกจ้ะช่วงนี้ เดี๋ยวจอยจะให้ดูเชอร์รี่พลัมนะเพื่อนๆนะสุกละ นี่ต้นเนี้ย มันมีเจ้าของนะ แต่ว่า ลูกมันไอ้นี่ออกมาข้างนอกเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย สุกแดงเต็มเลย ลูกเชอร์รี่พลัมทั้งนั้นจ้ะนะ ทางใต้ๆนู่น มันต้องสุกงอมๆถึงหวานตอนนี้มันกำลังเปรี้ยวอยู่เพื่อนๆข้างทางเนี่ย สุกละ ลูกแดงแดง นี่ มีอยู่สองต้นตรงเนี้ย แล้วต้นนี้อีกต้นหนึ่งนี่ นะ อันนี้ยังลูกดิบเยอะอยู่ คล้ายๆลูกพุทราดูแล้วอะ เม็ดก็คล้ายๆพุทราจ้ะ ไป ถึงบ้านแล้วจอยก็จะทำกับข้าวกินเพื่อนๆนะเมนูเดิมๆไก่ทอด จอยไม่ค่อยจะเปลี่ยนเมนูอะไรมากมายหรอกเพราะจอยกินแล้วต้องรีบไปทำงานใช่ไหมล่ะ ก็วันนี้จะนึ่งข้าวเหนียว ไก่ทอด <laughs> ไก่ทอดเหมือนเดิมเมนูแบบเลิศหรูของจอยฮะกินได้ตลอดไอ้ข้าวเหนียวไก่ทอดก็ ข้าวเหนียวไก่ทอด ข้าวเหนียวหมูทอดข้าวเหนียวเนื้อทอดอะไรเงี้ยปลาหมึกทอดอะไรทอดๆเงี้ย กินได้ตลอด ร่มรื่นนะข้างหลัง จะถึงบ้านละ เนี่ยถึงบ้านละ ตากผ้าเต็มหลังบ้านเลยจ้ะนะ งดดราม่านะ หลังบ้านเขาไว้ตากพุงตากผ้านะจอยก็เดินเข้าแต่หลังบ้านกันน่ะ ครอบครัวจอยไม่เคยเดินเข้าหน้าบ้าน ไม่จำเป็น รถจอดหลังบ้านก็เดินเข้าหลังบ้านเลย บางคนนี่ก็โหตากผ้าเดินลอดราวก็ไม่ให้ลอดราวจะให้เหาะได้ไงเนาะ คนพูดนี่ก็หลับหูหลับตาพูดแต่เพื่อนๆเอ้ย ไม่มีอะไรที่จะพูดแล้วไง เนี่ยตากเนี้ย เราจะให้ดูอะไร ผลไม้จอยนะ มันดกมากเพื่อนๆดูดิ มันดกมากนะกิ่งมันหักเนี่ยนี่กิ่งมันหักเลยเนี่ย ดกสกิ่งหักอะ นั่นเนี่ย หักเลย ยอดข้างบนเนี่ยหัก แล้วก็หักตรงนี้นี่นี่หัก มันดกสกิ่งหักอะ หาอะไรมาค้ำไม่ได้แล้วไม่มี อันนี้ก็ดกสกิ่งหัก นี่ก็หักแต่อันนี้มันยังสดอยู่ไงหักแต่ มันหักแต่ว่ามันไม่เหี่ยวเหมือนแอปเปิลเนาะ มันยังมีความสดอยู่ ลูกเขาเบ้อเร่อเลยเห็นไหมเนี่ย มาเจอ เราไปทำกับข้าวกินกัน กินได้ตลอดเมนูไก่ มีกินได้มีอะไรก็กินจ้ะ จอยอะไรก็ได้ ง่ายๆจ้ะใส่ผงโกกิลงไปด้วยแต่ตอนทอดมันจะได้แบบ กรอบนิดๆ ไก่จอยก็หมักเหมือนทุกรอบที่จอยทำนั่นแหละ ใส่เกลือผงชูรส กระเทียมผงแล้วก็ไอ้ นี่จะไอ้เขาเรียกอะไรนะ ขมิ้นน่ะจ้ะนะขมิ้นผง ไม่ได้ใส่น้ำมันหอยไม่ได้ใส่ไอ้ ซีอิ๊วขาวอะไรทั้งนั้นจ้ะ ใส่เกลือแบบอยากกินแบบรสสมัยก่อนไง อันนี้ก็คลุกเคล้าจ้ะ คลุกเคล้าแป้ง ให้มันเข้ากับเนื้อไก่ ก็เห็นทอดทีละเยอะๆทำทีละเยอะจอยก็ทำเอาไว้เผื่อตอนเย็นด้วยจ้ะนะไม่ได้ทำกินแค่ช่วงที่ว่าจอยจะกินจ้ะ เพราะตอนกลับมามันก็เย็นแล้วเนาะ เย็น มืดแล้วอะไม่มืดหรอกมันก็1 ทุ่มมันก็ถือว่ามืดอะถ้าว่ามันไม่สว่างเร็วสว่างนานอะนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ ตั้งกระทะน้ำมัน มันไปทอดเลยจ้ะ มาจ้ะทุกคน กินข้าว ข้าวเช้าข้าวเที่ยงเนี่ย อันนี้ก็เที่ยงแล้วจ้ะ ส่วนใหญ่ตอนเช้าจอยจะกินกาแฟไงเพื่อนๆดื่มกาแฟ อันนี้ข้าวเที่ยงจอยเนาะ ของลูกก็อยู่ในครัวจ้ะ เดี๋ยวน้องแอนเขาก็จะเลิกงานมากินข้าวเที่ยงช่วงเที่ยงครึ่ง นี่ อยากกินแบบนี้ไง ผัก เก็บมาจากในสวนจ้ะ อันนี้โหระพานะเพื่อนๆนะ โหระพากับแมงลัก มันร้อน ควันออกมาดู ข้าวเหนียวอะ ช่วงเนี้ยจะกินข้าวเหนียวบ่อยมากเลย ถ้ากินก็คือกินจริงๆอะเพื่อนๆ แต่ถ้าไม่กินนี่ก็ไม่กินจริงๆนะ ก็เว้นไปนู่น 4-5 เดือนอะถึงจะกิน ช่วงนี้ถ้ากินกินจริงๆ หุงเดือนนึง เอ้ย นึ่งเดือนนึงนี่ 2-3 รอบอะ นี่โหระพาจ้ะ ชอบไง ไส้กรอก เปรี้ยวกำลังดี ชอบแบบนะ บ้านเราเขาจะทอดใส่ไม้อะ ไส้กรอกอะนะ เสียบไม้ ชุบแป้งทอดเนาะ มาเด้อทุกคน ไส้กรอกจอยทำเองไง ไม่ได้ซื้อเขาหรอกจ้ะ มันแพง มันได้น้อยไง ทำเองดีกว่า ทำเป็นก็ทำเองอะจ้ะ นั่งกินในบ้านแมลงวันก็บินว่อนอยู่เนี่ย จอยไม่ได้เอาขิงมากินด้วยนะ ขิงกับพริกสดอ่ะ มันจะร้อนในจ้ะ จอยเป็นกรดไหลย้อนแล้วไงทีนี้มันจะออกร้อนข้างในจอยเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นร้อนในเหมือนหวัดนะ มันจะออกร้อนข้างในจอยอ่ะ พอจอยกินของเผ็ดไปอย่างเงี้ย มันก็จะเป็น heartburn เป็นกรดไหลย้อนแบบออกแสบออกร้อนหน้าอกอ่ะ ร้อน ร้อน ทีแรกจะกินข้างนอกเพื่อนๆ ฝนตก โหระพาแมงลักนะจอยจะบอกว่ากินกับเมี่ยงเนาะเมี่ยงผัดเมี่ยงปลา หรือว่าแหนมเนืองเนาะ กับขนมจีนก็อร่อย นะ แต่จอยชอบกินกับไอเนี่ยแหนมเนืองอะจ้ะ น้ำยาขนมจีนพวกผักอย่างเงี้ยนะ อร่อย มันเข้ากันไง ใครไม่เคยกินพวกโหระพาแมงลักกับไอเนี่ยกับขนมจีนนะลองไปกินดูเพื่อนๆอร่อยดี บินว่อนมาเชียว มันอยากโดน เดี๋ยวกินเสร็จก่อนเพื่อนๆจอยจะจัดการมัน พอจอยกินเสร็จแล้วมันก็หาไม่เจอนะหาไม่เจอเลย แมงวันเนี่ย นี่ไส้กรอกชุบแป้งทอด ก็ จอยทำไม่ได้ใส่วุ้นเส้นนะรอบนี้ทำไส้กรอกหมูข้าวอ่ะจ้ะ สามีจอยเขาไม่มานั่งกินนะเมนูแบบเนี้ย ไม่มากินหรอก น้องแอนกินน้องไม้กินอยู่จ้ะ อันนี้ก็ไก่ บินใหญ่เลย มันบินแอบอยู่หลังกล้องไง เนี่ยมันเป็นผู้ชมให้จอยอยู่แมงวันนี่เกาะกล้องอยู่เมื่อกี้เนี่ย อิ่มแล้วเพื่อนเอ้ย โอเคเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ